สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้ไตเสื่อมก็คือกลุ่มเบาหวานไขมันความดัน กลุ่มที่อายุน้อยอาจจะประมาณ 20 ปีถึง 40 ปี กลุ่มนี้ก็จะมี SLE แล้วก็ไตอักเสบเข้ามาบ้างค่ะ ท่านไหนที่อายุน้อยแล้วอยู่ๆไปตรวจ เจอคุณหมอบอกว่าไตเริ่มเสื่อมนะ หรือว่ามีโปรตีนรั่วนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวัง สอบถามคุณหมอกลับไปนิดนึงว่าสาเหตุที่ทำให้ไตเราเสื่อมเร็วนั้นเกิดจากอะไร กลุ่มอายุที่ระหว่าง 20 ถึง 40 ปีเนาะ ก็ต้องระมัดระวังมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาการก็เลยอาจจะทำให้คิดว่าไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าเป็นไตอักเสบหรือว่า SLE นะคะ ไม่ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ ไตก็เสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เหมือนกันค่ะ ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังมี 5 ระยะ ระยะ 1 ระยะ 2 นะคะ ระยะ 3 แบ่งเป็น 2 ช่วงคือ 3A กับ 3B แล้วก็ระยะ 4 ระยะ 5 เรารู้ตั้งแต่ต้นๆ เราก็ดูแลได้ แต่ถ้าเราปล่อยไประยะ 4 ระยะ 5 แล้ว บางท่านก็มีอาการเยอะ มีคนที่ไม่มีอาการไหมในระยะที่ 4 ที่ 5 มีหลายท่านเลย หลายท่านด้วยนะคะ อายุ 30 ปี ไตระยะที่ 5 ไม่มีอาการเลย ที่ไปตรวจเจอ เพราะว่ามีความดันโลหิตสูง อาจจะไปทำฟันนะ ไปตรวจอย่างอื่น แล้วก็ไปเจอว่าความดันสูง แล้วถ้าอยู่ความดันสูงส่วนใหญ่เขาก็จะตรวจค่าไตให้เราด้วยค่ะ พอตรวจค่าไตปุ๊บก็มาเจอว่าเป็นไตวายระยะสุดท้าย หรือว่าระยะที่ 5 นั่นเอง บางท่านคุณหมอบอกเลยนะคะว่าเตรียมตัวฟอกไต ทำใจยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรวจครั้งแรกก็เจอเลยว่าเป็นไตระยะที่ 5 งั้นเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ว่ามีความเสี่ยง มีน้ำหนักเกิน หรือว่ามีกลุ่มเบาหวานไขมันความดันอยู่ ให้ดูค่าไตด้วยว่าค่าไตของท่านนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราสอบถามคุณหมอแบบนี้ หรือว่าดูค่าไตตลอด เราก็จะได้รู้ไตของเรานั้นเริ่มเสื่อมแล้วหรือยัง ถ้าเริ่มเสื่อมแล้วระยะ 1 มาระยะ 2 มาระยะ 3A เราก็ดูแลได้ทันค่ะ ท่านที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย กลุ่มแรกเลยที่ควรจะตรวจค่าไตคือกลุ่มที่มีน้ำหนักตัวเกิน กลุ่มที่มีน้ำหนักตัวเกิน หรือว่าค่า BMI เกิน ควรจะไปตรวจอันดับแรกเลยค่ะ และเวลาที่ไปตรวจไม่เฉพาะตรวจค่าไต ตรวจเบาหวานไขมันความดันยูริกสูง ตรวจตับตรวจไตนะคะ ตรวจเหมือนตรวจสุขภาพประจำปีได้เลย ปีละหนึ่งครั้ง การที่เราตรวจเราก็จะได้เข้าใจภาพรวมร่างกายของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปตรวจแล้วยังปกติอยู่ ท่านที่มีน้ำหนักเกินก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองเลยนะ ที่มีน้ำหนักตัวเกินนั้น หมายถึงว่ามีความเสี่ยงเรื่องภาวะดื้ออินซูลิน การที่มีภาวะดื้ออินซูลิน ค่าน้ำตาลอาจจะยังไม่สูงก็ได้ ค่าไขมันอาจจะยังไม่สูงก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละท่าน การที่เรามีน้ำหนักเกินก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเริ่มผิดปกติ บางท่านก็เห็นว่ามีน้ำตาลเกินนะคะ บางท่านก็ไขมันเกิน หรือบางท่านนะคะก็ข้ามขั้นมาที่ไตเสื่อมเลยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ารอให้เป็นสเต็ปนะคะว่าเป็นเบาหวานไขมันความดันแล้วถึงเป็นโรคไต มีหลายท่านเลยค่ะที่ไตเสื่อมแล้วค่าการทำงานของไตลดลง อายุ 30 ปี 40 ปี แต่ค่าการทำงานของไตไปอยู่ระยะที่ 2 ที่ 3 ที่ค่าน้ำตาลนั้นก็ยังปกติ ไขมันก็ปกติ ค่าอื่นๆปกติหมดเลย แต่ค่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ แนะนำว่าดูเป็นภาพรวมแล้วก็ดูรูปร่างของเราด้วยว่ามีความเสี่ยงแล้วหรือยัง ไปตรวจแล้วดูผลตรวจไม่เป็น ถ่ายรูปใบผลตรวจชัดๆทุกหน้าเลย ส่งมาได้นะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ ในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ